สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับเกม Fighting DNF Duel จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
DNF Duel เป็นเกมซีรีส์ Dungeon Fighter ที่ถูกพัฒนาด้วยขุมพลัง Unreal Engine โดยเกมนี้ถูกต่อยอดมาจากเกม Dungeon Fighter ซึ่งเป็นทีมเดียวกับที่ดูแลและพัฒนาเกมนี้ด้วยเช่นกัน DNF Duel เป็นเกมจากสตูดิโอ Arc System Works ที่มีการสร้างเกมต่อสู้มาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Guilty Gear และ Dragon Ball FighterZ เกมต่อสู้ส่วนใหญ่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมต่อสู้ชื่อดังอย่าง Street Fighter Tekken และอื่นๆอีกมากมาย แต่ DNF เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะครับ ด้วยกราฟิกที่เป็น สองจุดห้า ดี มีความเป็นมิติตัวละครที่น่าจดจำ และการต่อสู้ระบบการใช้คอมโบ การใช้ท่าต่างๆ เรียกว่าสนุกไม่แพ้เกมต่อสู้อื่นๆเลยก็ว่าได้ เกมนี้ผู้เล่นจะต้องเลือกตัวละครที่ใช้ต่อสู้นะครับ และการต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยชนะโดยการทำลาย เอ็ม พี ของฝ่ายตรงข้าม สามารถทำได้โดยการเคลื่อนที่ที่มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีระบบ เอ็ม พี ซึ่งช่วยให้ตัวละครเนี่ยสามารถใช้ เอ็ม พี ได้ แต่ถึงกระนั้น DNF Duel ก็ยังมีข้อติอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับความสมดุลของตัวละคร แล้วก็โหมดการเล่นคนเดียวเนี่ยยังดูน้อยเกินไปนะครับ แต่สำหรับการต่อสู้แล้วก็ระบบการใช้คอมโบแล้วก็ตัวละครต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเล่นออนไลน์หรือว่าเล่นต่อสู้กับเพื่อนเนี่ยเรียกได้ว่าสนุกมากๆเลยทีเดียว เกมนี้จะมีตัวละครให้เล่นทั้งสิ้น สิบหก ตัวนะครับ ซึ่งรวมถึงบอส Last Warrior นะครับที่สามารถเอามาเล่นได้หลังจบเกม แต่ส่วนใหญ่ตัวละครเนี่ยจะเป็นคลาสอาชีพที่ถูกยกมาจาก Dungeon and Fighter นะครับ ซึ่งบรรดาตัวละครนั้นน่ะก็จะถูกเรียกกันในชื่อคลาสแทน เรามาถึงจุดที่ชอบกันบ้างนะครับ skill ท่าโจมตีของเกมนี้เนี่ยจะมีอยู่หลักๆ สอง แบบด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นท่าพิเศษและ skill ที่ใช้ เอ็ม พี ซึ่งท่าพิเศษสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ วิธีใช้ก็แค่กดปุ่ม Special นะครับ พร้อมปุ่มทิศทางต่างๆ แล้วก็ skill การใช้ เอ็ม พี เนี่ยเรียกได้ว่าสามารถออกท่านะครับ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเกมต่อสู้ที่สมมุติฝั่งที่เสียเปรียบเนี่ยสามารถกลับมาเอาชนะได้ในช่วงท้ายนะครับ เรียกได้ว่าเหมือนเป็น ช่วงโบนัสนะครับในการที่เราเนี่ยเลือดน้อยลงนะครับ จะทำให้เราเนี่ยมีค่าป้องกันและก็ค่าโจมตีที่มากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าก็จะทำให้เกมเนี่ย ค่อนข้าง balance นะครับ สูสีสำหรับ การต่อสู้แบบ สอง คน แต่อาจจะเพราะเกมเนี่ยเพิ่งเกิดใหม่นะครับ อาจจะมีการทดลองระบบต่างๆใหม่ๆนะครับ เรียกได้ว่าเกมเนี่ยอาจจะถูกพัฒนาขึ้นในอนาคตอีกก็ได้ สรุปโดยรวมของ DNF Duel นะครับ ถือว่าเป็นเกมต่อสู้ที่ดีนะครับ มีระบบเกมที่ถูกดีไซน์มาเอื้อให้การเล่น สอง คนนะครับ การเล่นแบบออนไลน์นะครับ การรวดเร็วฉับไว มีการแข่งขันที่เรียกได้ว่าถ้าเล่นด้วยกันเนี่ยสนุกนะครับ เล่นออนไลน์ก็ยังสนุกนะครับ แม้ตัวเกมจะมีข้อบกพร่องนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยถือว่าเป็นเกมต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมนะครับ เล่นแล้วก็ได้รับความประทับใจได้รับความสนุกสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ